เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกวันนี้เรามีสาระดีๆฝากอีกเช่นเคยค่ะ
ข้อดีของการเพาะเมล็ดก็คือหนึ่งเราได้ได้ผลผลิตที่เยอะเยอะกว่าการชำหน่อแต่เมล็ดมันได้มากกว่านั้นคือมันอาจจะได้ลูกไม้ใหม่ลูกไม้ที่สวยลูกไม้ที่แปลกลูกไม้ที่ได้ราคาอุปกรณ์ของพี่ก็คือ พี่จะใช้หลักๆคือกาบมะพร้าวกาบมะพร้าวเนี่ยเอามาไว้รองก้นก่อน แล้วก็ดินเพาะ ดินสูตรของที่สวนเนี่ยแหละค่ะเอากาบมะพร้าวรองก้นแล้วก็ดินใส่แบบนี้เลย พอพี่เอาดินใส่แล้วก็พี่ก็จะเอาพีทมอสไว้สำหรับโรยหน้า พีทมอสก็เป็นวัสดุปลูกเอาไว้เพาะกล้า แล้วก็ใช้ปุ๋ยละลายช้าโรยสัก สามสี่ เม็ด แล้วก็มี อันนี้คือสตาร์เกิลจีเอาไว้กันมด พอเราโรยอันนี้เสร็จก็เอาพีทมอสมาโรยด้านบนอีกรอบหนึ่งแล้วก็แช่ไว้ ในน้ำยา น้ำยาตัวนี้ก็คือ บี หนึ่ง กับอากันลาจริงมันต้องแช่น้ำประมาณสัก สี่ถึงห้า ชั่วโมง ดินทุกอย่างชุ่มหมดแล้วแล้วก็ค่อยเอาเมล็ดเนี่ยมาโรย แล้วก็ถุงพลาสติกในการอบ แล้วเราก็จะเปิดเจออีกทีอีกสี่เดือน
สัปดาห์หน้ามาติดตามสาระดีๆกับปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกในช่วงเกษตร ห้าจุดศูนย์ กันต่อค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก